โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นทางด้านของ Evo Minerva ชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับ เอ้ากดผิด โอเคห่างหายกันไปไม่ได้นานหรอกก็ห่างหายกันไปไม่กี่วันเองนะ ยังไงก็เดี๋ยวขอเสริมแทรกก่อนจะเข้าอีเวนต์สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับ ผมจะทำการรีวิวตัวละครที่แจกฟรีมาตัวละครนี้มีชื่อว่าอะไรวะ อีโวเมอร์คิวรีพร้อมจี้เครื่องรางรถบัสตามใจฉันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีวิวให้แล้วก็ลงประมาณวันเสาร์นี้นะครับนะโอเค อันนี้คือเรื่องที่จะชี้แจงเนาะส่วนเกมไอเดนเนี่ยก็ ลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบ gameplay อย่างเดียวไม่ได้มีเสียงพากย์เนาะ ถ้าจะเป็นพวกมีเสียงพากย์ก็น่าจะลงวันเสาร์นะครับนะอาจจะเป็นเกมแบบวิเคราะห์เกมอะไรแบบนี้น่าจะลงวันเสาร์พร้อมกับไอตัวเกมเศรษฐีเลยได้เลยนะโอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับนะ login 3 วันนะครับ รับจี้เครื่องรางสุดพิเศษแบบเช่านะครับนะก็มีเดี๋ยวเราเข้าไปดูในดีกว่า วันเสาร์นี้นะครับรับ login 1 login ปั๊บรับไปเลยปืนหมัดสวิตช์เช่าแบบ 3 วัน วันอาทิตย์เป็นอุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า 3 วัน แล้วก็วันจันทร์ก็เป็นหมวกหุ่นไล่กานั่นเองนะครับนะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถของตัวละครใหม่ล่าสุดกันเลยดีกว่านะ โอเค มิเนออีโวมิเนอร์ว่าชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับนะ อันนี้เป็นท่าทอยนะ อวบอ่ำ โอเคครับความสามารถนะครับใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเฮีย คือมันเลื่อนไวดีนะ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม เลือก landmark ที่ต้องการแล้วส่งไปด้วยกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมไปอ่านหน้านู้นดีกว่านะโอเค ต้องขออภัยที่ถัดไปถัดมาด้วยนะ โอเค ความสามารถนะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม 85% เลือก landmark ที่ฉันต้องการ แล้วส่งไปด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็จะเป็นเมื่อก่อสร้าง 3 หลัง 45% เด้งในตำแหน่งที่ยืน และเมื่อไม่แสดงผลบวกทีละ10นะครับอีกความแล้วก็ความสามารถอีกอันนึงนะครับ เมื่อก่อสร้างหรือก่อสร้างอัตโนมัติ โอกาส 75%ติดตั้งพื้นที่โลกมืดใน 2 ช่องข้าง 1 ช่องหน้าหลังก็คือ สมมุติเราสร้างเมืองปั๊บมันจะทำการติดเอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดในด้านหน้าเรา 1 ช่อง ด้านหลังเรา 1 ช่อง แล้วก็พื้นที่ที่เรา สร้างตอนนั้นอีก 1 ช่องก็รวมเป็น 3 ช่องนั่นเองนะครับเนาะ โอเคนะครับนะก็คือเหมือนความสามารถของเคที่เลยนั่นเองนะ Dark เคที่นั่นแหละเนาะไอพื้นที่โลกมืดนะ ความสามารถของพื้นที่โลกมืดนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก skill ต่างๆ จะไม่แสดงผลแล้ว โลกมืดก็จะถูกยกเลิกนะครับเนี่ยโอเค อ๋อแล้วก็ไม่สามารถติดตั้งคอนเสิร์ตในพื้นที่โลกมืดได้นะครับนะโอเค เอาละแล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็จะเป็นเมื่อตกสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตาม 80% โยนกงจักรโดยการโยนกงจักรนั้นจะทำการขโมย marble 30% ของ ฝ่ายตรงข้ามที่โดนกงจักรหลังจากนั้นก็จะย้ายไปหา ทันทีแล้วก็บังคับตัดไฟนั่นเองนะครับนะก็คือความสามารถนี้นะครับนะเป็นความสามารถของ ตัว อาชาอีโวนั่นเองนะครับนะก็คือสรุปเนี่ยนะก็จะเป็นความสามารถโยนกงจักรของอาชาแล้วก็เป็นส่งไปด้วยกันของอาชานั่นแหละแล้วก็มีแปนให้แล้วก็โลกมืดในตัวนั่นเองเนาะก็พูดง่ายๆว่าเป็นตัวเหมือนซุปมันเป็นเหมือนอาชารีเมคอะไรแบบนี้นะครับนะ แต่จากที่ผมดูรวมๆนะถ้าเทียบกับอาชาแล้วเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่อาชาเนี่ยมันจะมีโล่ให้นะครับแล้วมันจะเป็นตัวที่อึดตรงที่ มันมีโล่ให้อะพวกนี้คือโล่ของมันนะมันมีโล่ให้ ชาร์จตลอดนะครับแล้วก็เป็นโล่ที่เปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะครับนะมันชาร์จโล่ประมาณ80ไหม เดี๋ยวเราดูตรงนี้ได้นะมันชาร์จโล่75เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามันชาร์จไวอยู่นะครับนะ มันก็กลายเป็นตัวที่ถึกหน่อยเนาะแต่ถ้าเทียบกับมิเนอร์ว่าเนี่ยข้อดีของมันคือมันมีแปนแล้วก็มีเอฟเฟกต์โลกมืดมาให้ในตัวนั่นเองนะครับนะอันนี้คือที่แตกต่างกันไปเนาะแต่โดยตัวมองว่า ตัวนี้เนี่ยอาจจะสามารถเอาแบบพวก รองเท้าโล่มาช่วยแก้ขัดกันได้นะครับนะคือมันช่วยได้อยู่แต่ว่าจากที่ดูนะครับตัวของ มิเนอร์ว่าชุดว่ายน้ำ EVO เนี่ยมันจะเมืองถูกมากเลยครับถ้าเกิดคุณไม่มีพวก แปนที่มันเพิ่มครับเป็นเรือโล่อวกาศนั่นแหละนะเรือโล่อวกาศถ้าเกิดคุณไม่มีเรือโล่อวกาศเนี่ยมันจะเสียเปรียบตรงที่เมืองค่อนข้างจะถูกนั่นเองนะครับนะ แต่โดยรวมถ้าเทียบกับความสามารถนะผมมองว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย สู้เอลิเซ่ได้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่สลายโล่ไวแล้วก็ค่อนข้างอึดถึกทนอยู่นะครับนะ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมีแปนให้ในตัวเลยนะครับคือเราสามารถไปใส่จี้อย่างอื่นได้อย่างเช่นใส่เรือโล่อวกาศแทนอะไรแบบนี้ก็จะได้ชาร์จโล่แล้วก็เมืองแพงเนาะ แล้วก็ buff ของตัวใหม่อย่างอีโวมิโนวาชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นทางด้านของชาร์จโล่นะครับก็คือ 55% ชาร์จโล่เมื่อตกพื้นที่ของตนเองสูงสุด2ขั้นแล้วก็เป็นความสามารถเมื่อตกเมือง โอกาส 65% ล็อกค่าบัตรทางแล้วก็สุ่มค่าบัตรทางนั่นเองนะก็คือ buff ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของเรือโล่อวกาศนั่นเองเนาะมี buff อยู่ทั้งหมด14วันนะโอเคอย่าลืมไปอัพกันได้นะครับถ้าเกิดใครปิดมานะ แล้วก็มีทางด้านของอีโวหนูเอื้อยด้วยนะครับนะ ความสามารถก็เหมือนจะเป็นเด้งนะครับบวก เทมกับเมืองแล้วก็มีเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาแล้วก็เอฟเฟกต์หมอกนะครับนะ แล้วก็เป็น Evo Queen Scarlet ด้วยนะ แล้วก็เป็นทางด้านของ Evo Archa นั่นเองนะครับนะก็ทั้งหมดทั้งมวลของอีเวนต์นี้มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับนะวิธีการตามหามันจะให้เก็บ A แมวน้ำเนี่ย3ชิ้น แล้วก็ A ปาโลมา 3 ชิ้น แล้วก็ทางด้านของน้องนาคอีก 2 ชิ้นนะครับนะเพื่อแลกเป็น S 1 ชิ้น โดยถ้าอยากได้ Queen Scarlet ก็ต้องตามหา S ทั้งหมด 4 ชิ้น ส่วน Evo Archa Evo เนื้อเอื้อย แล้วก็ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่าง Evo Minerva ชุดว่ายน้ำเนี่ยใช้ S ทั้งหมด 5 ชิ้นเหมือนกันนะครับนะก็คือพูดง่ายๆ ถ้าเกิดอยากปิดตัวขั้นต่ำก็ต้องตามหา S ถึง 4 ชิ้นนะครับ และอีเวนต์นี้ก็คงจะพอเดาได้ว่ามันล็อกอะไรเนาะมันล็อกนาคนั่นเองนะครับ เพราะว่านาคเราต้องตามหาแค่ 2 ชิ้นนะ แล้วก็อีเวนต์จี้เนี่ยเขาทำการขยายเวลาไปจนถึงวันที่ 28 ซึ่งก็จะหมดพร้อมกับอีเวนต์นี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับนะ แล้วก็อย่าลืม login ด้วยนะครับนะ login รับ 300 เพชรแล้วก็เหมือนจะเป็นลูกบาศก์เพชรด้วยนะครับนะลูกบาศก์เพชรก็คือเหมือนเขาจะอัปเดตฉุกเฉินเมื่อเช้านะครับ มันก็เลยแจกของฉุกเฉินมาให้เนาะซึ่งก็น่าจะหมายถึงอีเวนต์นี้ด้วยแหละให้มันนานขึ้นเนาะเพราะว่าจากที่ดูมาคนก็ไม่ค่อยจะสนใจอีเวนต์นี้เท่าไหร่ด้วยความที่มันไม่ค่อยมีอะไรกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็ผิดหวังมาจากเฟนเอลิเซ่เยอะด้วยเนาะ เพราะบางหลาย ๆ คนเนี่ยคาดหวังกับตัวเอลิเซ่เยอะมากเลย พอมันไม่ออกมาตรงที่หวังเนี่ยมันก็รู้สึกจะผิดหวังมากเลยนะ คือพวกนี้ยิ่งคาดหวังมันจะยิ่ง แล้วเวลาผิดหวังมันจะรู้สึกนั้นมากเลยนะครับนะผมก็เลยมองว่าคนก็รู้สึก โมโหในส่วนนี้ด้วยแหละนะ คือผมไม่ได้ติดตาม มาจากเซิร์ฟเกาหลีนะ ก็เลยไม่รู้ว่าเอลิเซ่เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะ แต่เท่าที่ผมไปลองย้อนดูมานะ น้องเอลิเซ่จริงๆเนี่ยความสามารถของน้องเนี่ยมันมีความสามารถอีกอันหนึ่งที่ถูกตัดออกไปนะครับนั่นก็คือเป็นความสามารถ จำพวกของรู้สึกจะเปลี่ยนเป็นให้เป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าด้านนั้นนี้ไม่แน่ใจนะครับนะ แต่ประมาณนั้นก็คือพอโดนตัดไปตรงนี้เนี่ยมันทำให้น้องเนี่ยสู้แบบตัวธรรมดายังไม่ค่อยจะได้อะครับนะพูดง่าย ๆ เป็นตัวละครที่ทุกคนคาดหวังมาก แต่ดันสู้ตัวปกติแทบจะไม่ไหวอ่ะ ผมเลยมองว่า มันก็น่าจะโมโหอยู่เลยนะ แถมอีเวนต์มันค่อนข้างแพงด้วยนะ อีเวนต์โคตรจะแพงด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเล่นๆดีกว่านะครับอุ้ยได้ปลาโลมาได้ อุ้ยได้ปลาโลมาอีกแล้ว โอ้ย ถ้าได้หน้ามาสัก2ชิ้นนี่ผมว่าผมทำนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้หรอกนะ อ๋อยังเหลืออีก5อันเหรอ คือเวนนี้ผมมองว่ามันน่าจะอุ้ยโอ้โหแล้วดูด่ะอู้นี่ถ้ากดได้นี่คือเอามานั้นมานานแล้วนะ โอ้แมวน้ำครับนะไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ โอเครับเพชรมาก่อนนะ 20 เพชรเจริญพร เค เคเคเคไม่มีแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราปิดท้ายอีเวนต์ด้วยการไปดูอัตราการออกดีกว่านะครับนะ อัตราการสุ่มเนี่ย หน้าอยู่ที่ 0.83 แล้วก็ A เนี่ยจะอยู่ที่ 3% ส่วน S อยู่ที่ 0.01 แล้วก็ตัวละคร S บวกอยู่ที่ 0.001 นะครับนะ อันนี้คือสุ่มแบบ 10 เพชร แต่ถ้าเป็นสุ่มแบบ เมกาแจ็คพอตนะครับฮะเขาเขียนผิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาเขียนอะไรผิดหรือเปล่า สุ่มแบบเมกาแจ็คพอต50 เพชรนะครับนะ ตัวละคร S เนี่ยอัตราการออกจะอยู่ที่ 5.5% แล้วก็เอ้ยไม่ใช่อะไรตัวละคร S บวกมิเนอร์ว่า มัน EVO มิเนอร์ว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะเพิ่มจาก 0.001 เป็น 5.5% เลยนะครับ แล้วก็ S เนี่ยจะอัตราการออกที่ 1 ส่วน A เนี่ย A แมวน้ำจะอยู่ที่ 0.8 A โลมาเนี่ยจะอยู่ที่ 0.05 แล้วก็ A หน้าจะอยู่ที่ 0.05 เช่นกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเขียนอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าการอัพเป็นแจ็คพอตเนี่ยคือเป็นเน้นล้นแบบตัวละครอย่างนี้เลยเหรอ ฮะอย่างนี้เลยเหรอ ผมว่ามันไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เหมือนเขากลับว่าที่อ่านมานะเหมือนเขาต้องการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ drop ให้ตัว อันนั้นออกง่ายขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้เลยนะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลของอีเวนต์นี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับนะผมยังมองว่าอีเวนต์นี้เนี่ย มันเป็นตัวละครเก่าที่เอามา reskin skill ใหม่นะผมก็เลยมองว่าใครที่มีตัวละครจำพวกอาชาแล้วก็ข้ามได้เลยเนาะเพราะว่าพวกอาความสามารถคล้ายกับอาชามากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าใครมีอาชาแล้วเล่นอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องตามหาเพิ่มก็ได้นะครับนะอาชาก็สามารถเล่นแทนได้อยู่แล้วเนาะส่วนอีโวหลวงเอื้อยเนี่ยผมมองว่า ความสามารถมันก็ดีอยู่นะแต่ว่า ผมว่าเก็บเพชรไว้รอตัวอื่นมันยังมีตัวที่ดีกว่าตัวที่มันเป็น top กว่าเยอะเลยนะผมก็เลยมองว่าข้ามไปก่อนดีกว่านะเวนนี้เนี่ยสำหรับส่วนตัวผมแล้วก็ ใครหลายๆคนที่จะทำเวนนะถ้าเกิดคุณยังไม่มีตัวละครโหดๆเลยผมว่าเวนนี้ก็เป็นอีกตัวอีเวนต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า แต่ละตัวเนี่ยมันมีแปนให้ในตัวอยู่แล้วนะครับผมเลยมองว่าใครที่แบบอันนี้ขอแบบ scope ไว้ในเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่แล้วก็ยังไม่ได้มีจี้อะไรมากมายนะผมแนะนำว่า เล่นเป็นหนูเอื้อยก็ได้นะครับนะ สำหรับใครที่แบบจี้เครื่องรางไม่ได้แข็งแล้วก็อยากจะหาการ์ด อะไรที่มันเอามาใช้สู้ชาวบ้านเขาได้บ้างไม่ต้องพึ่งจี้เยอะเนี่ยผมว่าเว้นนี้ก็น่าทำอยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่มีจี้ไม่มีอะไรเลยแบบนี้เนาะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยอย่างตัวใหม่กับตัวอีโวหนูเอื้อยเนี่ยมันมีแปนให้ในตัวเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปตามหาแปนแล้วแล้วก็ความสามารถในการละลายโล่อะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นเหมือนกับตัวแบบ เอลโลนี่เหมือนยุนลังกระโดดดึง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 ไปกระโดดตบคนเล่นอะไรแบบนี้นะแต่ก็ยังพอได้อยู่นะผมมองว่านะ แต่ข้อเสียของเวนนี้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับให้ทำใจในระดับหนึ่งว่าถ้าเกิด S ของคุณเนี่ยได้ไม่เกินไม่ถึง4เนี่ยก็เตรียมตัวไส้แห้งได้เลยครับเพราะว่า เวนนี้ต้องใช้ S ขั้นต่ำถึง4ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเก็บ S ไม่ครบก็เท่ากับว่านั้นเป็นเกลือไปเลยนะครับนะก็ต้อง อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ต้องยอมรับในระดับหนึ่งนะว่าถ้าเกิดคุณได้ไม่ครบคุณก็เกลอไปเลยนะละลายเพชรฟรีนะพูดง่ายๆนะ โอเคครับนะโดยรวมก็ประมาณเท่านี้นะถ้าใครจะทำเว้นก็ขออวยพรให้โชคดีเนาะส่วน Evo Asha เนี่ยผมทำรีวิวไปหลายรอบแล้วนะกลัวมันจะซ้ำจนเกินไปเนาะก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อใครอยากไปดู แนวทางการเล่นของตัวนี้ว่ามันเล่นยังไงแล้วก็ต้องใช้จี้มากแค่ไหนจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจในการ ทำเว้นอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับนะโอเคทุกเว้นมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนโอ้เป็นไง คม โอเคไหมโอเคประมาณนี้แหละนะครับนะคือ เว้นยังไงก็ถ้าเกิดจะทำเว้นก็ขอให้เตรียมใจไว้นิดนึงเผื่อมันไม่ปิดนะครับเนาะเพราะบางคนนี่พร้อมมั่นใจสุดตัวเลยเนาะบางทีถ้าเกิดมั่นใจจนเกินไปมันอาจจะเวลาผิดหวังมันจะเสียใจเยอะนะครับนะประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ งบประมาณนะอันนี้ผมประมาณการว่าถ้าเกิดคนที่โชคดีเนี่ยประมาณ 6-7 พันก็ถือว่าน่าจะปิดได้แล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครดวงซวยก็อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับเนาะแต่ระดับในการปิดเว้นนะผมให้ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 เนาะโอเคประมาณนี้นะครับนะคืออีเวนต์กุญแจเนี่ยมันปิดง่ายอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีครอบครัวก็สามารถเข้าไปส่งกุญแจในครอบครัวแล้วก็มาส่งกุญแจตรงเพื่อนที่เป็น cover ทองได้นะครับมันจะได้กุญแจเพิ่มคุณจะได้แบบเอากุญแจนั้นไปสุ่มนะครับจะได้ลดเพชรลดต้นทุนในการทำนั่นเองเนาะโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายลาตรีสวัสดี